การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หน่วยพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี ผู้รับการพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครปฐมเขต 2 การพัฒนาระยะที่ 2 การเรียนรู้ในสภาพจริง ในสถานศึกษาต้นแบบ 2 สถานศึกษา ได้แก่ โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.จำเริญ ศรีมารัตน์ มีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning กระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ ตัวอย่างแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ได้แก่ การดำเนินงานรูปแบบเบญจวิถี ดูแลช่วยเหลือนักเรียน การดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย โดยใช้ PSM Model และนวัตกรรมในการบริหารงาน Seven School ตัวอย่างรางวัล เช่น รางวัล IQA Award ตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รางวัลต้นแบบสหกรณ์โรงเรียน Best of the Best รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัล OBEC QA ผลการสอบ NT ONET เต็ม 100 คะแนน สถานศึกษาที่ 2 โรงเรียนวัดตุ๊กตา พิทัยธารามประสิทธิ์ บริหารงานโดย ดร.ธนสาร บัลลังก์ปฐมา ตัวอย่างแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ได้แก่ ตุ๊กตาโมเดล ตัวอย่างรางวัล เช่น รางวัลเสมาปปส.ผลงานดีเด่นระดับเพชร สถานศึกษาสีขาว เป็นต้น ประมวลภาพบรรยากาศการพัฒนาระยะที่ 2 การเรียนรู้ในสภาพจริง ระหว่างวันที่ 22-30 กรกฎาคม 2567 ขอบคุณค่ะ